สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารับชมพระงั่งเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของเกรดสั้นเกรดยาวของพิมพ์ตัวยูนะครับเพื่อนๆว่า จุดตำหนิเขาอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับเพื่อนๆในวันนี้ก็มาชี้ในด้านของ ตัวของเกรดนะฮะแล้วก็มาไล่เรียงดูด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ มาศึกษาร่วมกันนะฮะ นะครับดูนะฮะสังเกต เกรดสั้นนะครับตรงนี้เขาจะมีอันเดียวนะฮะตรงนี้เห็นไหมครับ นะครับเพื่อนๆ ถ้าเกรดยาวนะครับเพื่อนๆจะมีอยู่1 2 3นี่นะฮะเห็นไหมฮะ1 2 3ที่ขดมนๆนี้นะฮะเพื่อนๆนะครับ จุดตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะของพิมพ์ เห็นไหมฮะ เกรดสั้นเกรดยาวนะฮะพิมพ์ตัว U นะครับ ตรงนี้ของเขาจะแหลมนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับแหลมๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นออกมนๆนะครับเพื่อนๆนะครับโทษทีนะ <coughs> เห็นไหมครับ ตัวนี้จะออกมนๆนะครับ ตัวนี้จะออกแบบแหลมๆเห็นไหมครับ จะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับกับเกรดสั้นเกรดยาวนะครับ แต่ตัวเนี่ย นะครับเพื่อนๆเท่ากันนะฮะ นะครับทุกอย่างเท่ากันนะครับ นะฮะ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ก็จะผิดกันอยู่ที่ตรงที่ มีห่วงนะครับ ของพิมพ์นี้นะเกรดสั้นจะมีห่วงนะครับ เกรดยาวจะไม่มีห่วงด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ จุดลึกๆกันนะครับของ พิมพ์ตัว U นะครับ แล้วเราก็มาดูเนื้อดินกันบ้างนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เนื้อดิน นะครับ ที่เคยให้ดูแล้วนะฮะเพื่อนๆนะครับ ก็มาศึกษาร่วมกันนะฮะไม่มีใครเก่งกว่าใครนะครับเพื่อนๆ ในยุคนี้นะครับ เราต้องดูในความถูกต้องเป็นหลักนะครับ ในการซื้อหาในอนาคตอาจจะราคามีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เห็นไหมครับเนื้อดินนะฮะ ที่ดูได้ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ได้ผ่านการนำไปใช้มาบ้างแล้วนะฮะเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ แต่ในส่วนที่พวกนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ จะต้องลึกนิดนึงนะครับ เห็นพวกนี้นะครับสามเหลี่ยมตรงนี้จะต้องลึกนิดนึงนะครับจะไม่เบลอนะครับเพื่อนๆนะครับในการซื้อหาของพระงั่งนะครับ นี่นะฮะถ้าลึกแบบนี้ ออกมาด้านฝั่งนี้เยอะๆยิ่งดีนะครับเห็นไหมครับการกดลงไปนะฮะ นะครับ เห็นไหมฮะ ขนาดตัวนี้ใช้มานานๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ดูเนื้อดินองค์นี้บ้างนะครับ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆทำไงถึงจะชัด อ้าวหนักเลยครับนี่ เนื้อดินไปเลยครับเพื่อนๆนะฮะ อ่ะเอาไงก็ออก <laughs> มาดูหน้าตากันด้วยนะฮะเห็นไหมครับ พวกนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับก็จะคล้ายกันเห็นไหมครับ พวกนี้ พวกนี้